สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ลาวพัฒนารวมเซียนเด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนารวมทุกเซียนนะคะแล้วก็สาวเยอรมันท่านผู้ชม มื้อนี้สาวเยอรมันมาสายกอมูท่านผู้ชม เอาของปูบุญชูงวดนี้งดเนาะค่ะเนาะปูบอได้โทรมาหาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาตามต่อของสาวเยอรมันละกะ รวม ทุกเซียนเด้อค่ะเด้อที่ว่างลงไปท่านใดที่บ่ท่านเห็นสูตรใดกะมาเบิ่งในคลิปนี้เด้อค่ะเด้อ คลิป สรุปรวมทุกเซียนในคลิปนี้นะคะเนาะแต่ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางท่านผู้ชม เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอกำลังแรงใจ กับคุณพ่อคุณแม่พี่ๆทุกท่านเนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่ที่คอมเมนต์บ่เป็นแอดมินขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มฟรีก็ทักไลน์มาเด้อค่ะเด้อ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะคลิกลิงก์ไลน์เข้ามาแล้วเพิ่มเพื่อนเด้อท่านผู้ชมบวกเพิ่มเพื่อนนะคะแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามานะคะรอแอดมินหนูน้อยตอบกลับแจ้งเตือนกดก่อนเข้ากลุ่มนะคะ อ่ารอแอดมินแจ้ง กด ก่อนเข้ากลุ่มถึงจะได้เข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อ อ่าทักไลน์เข้ามาตรงนั้นแล้วบ่แม่นกลุ่มได้อท่านผู้ชมลิงก์ไลน์ไม่ใช่ลิงก์กลุ่มนะคะเป็นลิงก์ไลน์ส่วนตัวของแอดมินหนูน้อยนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ มาเข้ารายการเลยเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนา แอดมินเห็นใต้คอมเมนต์อีกแล้วท่านผู้ชม ถามหาเลขดับแอดมินอุตส่าห์บ่ว่าแล้วเด้เลขดับงวดนี่ บ่อยากว่าเลยเลขดับ เห็นคอมเมนต์อยากได้เลขดับของพอสะแก้วท่านผู้ชม เอาแต่ว่าฟังไว้ซื่อๆเด้อค่ะเด้อ ย้ำเลขดับบ่มีในกล่องฉลาก เอาเดี๋ยวมาเบิ่งก่อนท่านผู้ชมเบิ่งของสาวเยอรมันก่อนจังมาเบิ่งเลขดับ บ่เขียนใส่เด้อท่านผู้ชมแอดมินหน่อยสิบ่เขียนเลขดับลงสิเว้าให้ฟังซื่อๆเลขดับแอดมินหน่อยบ่มีเด้อค่ะเด้อดับบ่อยู่แอดมินหน่อยบ่อยากเว้าเลขดับแอดมินหน่อย สาวเยอรมันงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม ลาวพัฒนาของสาวเยอรมัน ของเพิ่นหลุดเนาะค่ะเนาะของเพิ่นหลุดแต่ว่าเพิ่นเจาะศูนย์ อ่าวิ่งศูนย์รูดศูนย์เนี่ย เพิ่นเจาะแม่นเนาะท่านผู้ชม เอามาเบิ่งงวดนี้ท่านผู้ชม น้องสาวเยอรมันเพิ่นเจาะ ศูนย์ตัวเก่าท่านผู้ชมเพิ่นเด่นเน้นศูนย์ตัวเก่าเน้นบนตรงๆนะคะ ของสาวเยอรมันนี่ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะเนาะยังบ่ทันได้รู้ทางของสาวเยอรมัน เป็นจังซี่เด้อค่ะเด้อตามที่สังเกตมาเนาะค่ะเนาะวางมาหลายงวดละท่านผู้ชม ถ้ามาจังซี่ถ้าบนถ้ามาบนก็สิเป็นตรงๆเด้ท่านผู้ชมก็สิเป็นตรงๆถ้าชุดบนมาบน ถ้าชุดบนมาล่าง มันสิออกตัวกลับเด้ท่านผู้ชม ล่างคือกัน ชุดล่างมาล่างก็สิเป็นตรงๆถ้าไปบนก็สิเป็นตัวกลับทันทีเลยเด้อท่านผู้ชม งวดนี้น้องเน้นศูนย์ว่าแม่นศูนย์สิมาอีหลีบ่ท่านผู้ชมงวดนี้น้องเน้นย้ำเด้น้องเน้นย้ำว่าศูนย์รูดศูนย์เน้นห้าศูนย์ตรงๆ เด้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่พี่ๆแคปหน้าจอไว้ท่านผู้ชมของน้องเยอรมันเนี่ย ของเพิ่นหลุด งวดนี้สิบ่เข้าของเพิ่นอยู่บ่ท่านผู้ชมเพิ่นเน้นย้ำคือหยังนี่ห้าศูนย์นะห้าศูนย์พี่หนูน้อยซื้อไว้ด้วยนะห้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์ สามตัวนะคะสี่ห้าศูนย์แต่ว่าแอดมินหนูน้อยบ่ได้เขียนชุดสามตัวให้เด้อค่ะเด้ออันนั้นเพิ่นบอกว่าให้แอดมินหนูน้อยซื้อสี่ห้าศูนย์เพิ่นว่าสี่ถ้ามาสิมาล่าง เน้นให้สี่ล่าง เน้นให้สี่ล่างรูดสี่ล่างเด้อท่านผู้ชม ท่านใดที่เป็นสายวิ่งสายรูดนะคะเนาะเน้นรูดบนศูนย์แต่ว่างวดวังหันศูนย์มาศูนย์น้องไปล่างเด้ท่านผู้ชม ออกเก้าศูนย์นะคะเนาะออกเก้าศูนย์แต่ว่าน้องจับคู่บ่เข้าท่านผู้ชมอ่าไปกลับบนล่างนำเด้อค่ะเด้อไปกลับบนล่างนำจังสิบ่เสียใจท่านผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นทุกเซียนเนาะค่ะเนาะทุกเซียนที่วางไปนะคะ ชุดพิเศษเนี่ยก็เป็นของแอดมินหนูหน่อยเด้อท่านผู้ชม หลายคนยังบ่รู้ชุดพิเศษนี่วางมางวดนี้เป็นงวดที่เก้านะคะ หลุดสองงวดเด้อท่านผู้ชม หลุดสองงวด จะมีเด่นหกหางและรองหกหาง งวดนี้เป็นจังไดท่านผู้ชม เป็นตาได้เฮบ่เป็นตาได้เฮกันบ่ท่านผู้ชม ฝันดีกันบ่ได้แนวทางเลขไปแล้วฝันดีกันบ่แอดมินหน่อยกับฝันดีอยู่เด้ท่านผู้ชม ชุดพิเศษนี่มันชนกันกับ กับสาวเยอรมันเด้อท่านผู้ชมงวดบางหนึ่งหันแอดมินหน่อยเน้นเก้าแม่นบ่ท่านผู้ชมน้องเยอรมันเน้นศูนย์คันจับใส่กันเป็นเก้าศูนย์ได้ท่านผู้ชมเป็นจุดสังเกตเนาะค่ะเนาะบัดที่นี่สาวเยอรมันเน้นศูนย์แอดมินหน่อยเน้นหนึ่งบ่รู้ว่าของไผสิมาของไผสิหลุดเนาะค่ะเนาะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งกะติดไว้นำในเด้อท่านผู้ชมพอเอาเลขมาเทียบชนกันแล้วมันมันเป็นจังสั่นไหมท่านผู้ชมศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะเนาะเน้นเพราะว่าเลขเน้นของน้องมันแม่นไหมท่านผู้ชมเอาคุณพ่อคุณแม่พิจารณาแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเด้อค่ะเด้อเบิ่งทางเลขท่านผู้ชมมันชนกันหลายตัวอยู่เลขสาวเยอรมันกับเลขหนูน้อยนะท่านผู้ชมมันชนกันหลายตัวอยู่ท่านผู้ชมกะกับเบิ่งเอา บัดที่นี่ท่านใดถามหาเลขดับเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดถามหาเลขดับของพ่อสระแก้วท่านผู้ชม มันดับสามโตพุ่นเด้ท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยก็เลยบ่อยากบอก แต่ว่าก็ฟังไว้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่ได้เขียนลงเด้อท่านผู้ชม ดับล่างศูนย์ท่านผู้ชมของพ่อสระแก้วฟังดีๆ ดับล่างศูนย์ของพ่อสระแก้ว ดับบนแปดกับหนึ่ง ของพ่อ สระแก้วท่านผู้ชม บัดที่นี่ เลขในตารางนี่ มันเด่นศูนย์กับหนึ่งทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม เฮาสิเอาตัวใดก็เลยบ่อยากเว้าสู่ฟัง ของแอดมินหนูน้อยท่านใดอยากฟัง ของแอดมินหนูน้อยดับเก้า ทั้งบนทั้งล่างเอาบัดที่นี่สิไปตัวใดล่ะบัดที่นี่เก้าสิดับหรือสิมา แอดมินหนูน้อยเว้ายามใดมายามนั้นเด้ท่านผู้ชมเลขดับแอดมินหนูน้อยนี่หรือว่ามันสิเด่นเก้า แต่ว่าเฮ็ดมันได้ดับเก้า บ่อยากบอกท่านผู้ชมเลขดับแอดมินหนูน้อย ดับยามใดมายามนั้น ของพ่อสระแก้วนะคะดับล่างศูนย์ แต่ว่าอย่าถิ่มได้ท่านผู้ชม มันมาชนกับเด่นให้เลือกเด่น ดับบน แปดกับหนึ่ง มันบ่ติดดับได้ท่านผู้ชมเนี่ยห้าศูนย์เนี่ย มันไม่ติดดับบนนะของพ่อสระแก้วดับศูนย์ล่างนะคะ เนี่ยมันไม่ติดดับนะคะ ดับบนของพ่อสระแก้วมันติดอยู่หนึ่ง ห้าศูนย์ หกศูนย์บ่ท่านผู้ชม ห้าศูนย์หกศูนย์บ่ท่านผู้ชม ห้าศูนย์หกศูนย์สี่ศูนย์บ่ท่านผู้ชมเอาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อบอกแล้วว่าอย่าถามหาเลขดับมันหลาย อยู่ในนี้ละท่านผู้ชมเลข แอดมินหน่อยฝันดีอยู่ ต่อมาก็จะเป็นเด่นเดินดีบนล่างนะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง ถ้ามากก็สิไปบนนั่นละท่านผู้ชมวันนี้คาดว่านะ เอาชุดนี้ท่านผู้ชมแอดมินหนูหน่อย มันเป็นเลขเดินดีของแอดมินหนูหน่อยก็พอสะแก้วท่านใดบ่มักก็เบิ่งไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อ มันจับคู่กันได้ มันเดินดีกว่าเลขติดไหมท่านผู้ชมของพอสะแก้วถ้าเอามาปะทะกันกับเด่นเดินดีเนี่ยของแอดมินมันจับคู่กันได้ดีกว่าเลขติด นี่ท่านผู้ชม มันมันเดินดีกว่าสูตรนี้สูตรนี้บางเทื่อมันก็ไปน้ำกัน บนไปบนล่างไปล่างน้ำกันมันจับคู่บ่ค่อยได้ท่านผู้ชม บัดที่นี่แอดมินหน่อยก็เลยมาเอาปะทะกันลองมาเอาปะทะกัน กับของพอสาแก้วเบิงท่านผู้ชมของพอสาแก้วเนี่ย ของพอสาแก้วเพิ่นเน้นหก เด้อท่านผู้ชมเพิ่นเน้นหก ไปล่างมากกว่า เพิ่นว่าจังซี่ท่านผู้ชม แต่ว่าก็เบิ่งไว้ท่านใดบ่มักก็เบิ่งไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อเพราะว่าวางเป็นงวดแรก อ่า มันอาจสิตื่นเวทีเด้อท่านผู้ชม คลิปเลขที่แอดมินนำมาวางเป็นงวดแรกส่วนมากมันสิตื่นเวทีเด้อค่ะเด้อ เลขติดบนล่างนี่ มันก็มาอยู่แต่ว่า มันบ่ไปนำกัน คือจังสูตรของพอสาแก้วท่านผู้ชม เดินดีกับของพอสาแก้วนี่มันค่อนข้างไป ไปนำกันได้ท่านผู้ชม สถิติ อันนี้ก็คือเลขติดนะคะเด้อท่านใดที่บ่ทันเห็นกับเบิ่งท่านผู้ชมเลขติดก็มีสี่เห็นบ่ เจ็ดสี่หนึ่ง ก็มีหนึ่งมีสี่อยู่เด้ท่านผู้ชม แต่ว่าที่เด่นสุดๆนั่นหนึ่งเด้อท่านผู้ชม มักติดสี่ก็เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่มักติดหนึ่งก็หนึ่งหกหนึ่งสองหนึ่งสี่ ติดหกก็เก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกนี่แหละท่านผู้ชม ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนา พี เอฟ ซี สูตรหนึ่งเก้าเด้อท่านผู้ชม แต่ละสูตรแต่ละสำนักเด้อค่ะเด้อท่านใดที่บ่ทันเห็น พี เอฟ ซี สูตรสองก็หนึ่ง เลขมันไปทางเดียวกันไหมท่านผู้ชมงวดนี้ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวนี่ก็เด่นแปดกับศูนย์ ตัวใดสิมา อ่ะงวดนี้ก็ขอให้ได้เฮเนาะค่ะเนาะ ให้ได้เฮเฮงเฮงปังปังทุกท่านนะคะ เอาสาวเยอรมันกับชุดพิเศษนี่ท่านผู้ชม แคปหน้าจอเอา เอาถ่ายคลิปเช่นเคยท่านผู้ชมท่านใดจะสั่งสบู่กาแฟยาสีฟันศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทล้างหน้าถูตัวได้ในก้อนเดียวกันนะคะกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพกล่องละ สองร้อยหกสิบบาทยาสีฟัน หลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทแอดมินหนูน้อยส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยนะคะเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อขอให้โชคให้หมานทุกทุกท่านด้วยค่ะเด้อพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ